วัสดิการนะครับ เลือกเป็น ค่ารอทำขบวนนะครับ นี่ครับ ค่ารอทำขบวนครับ หลังจากนั้นให้ทำการกดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ เลขคำขอก็จะเป็นคำขอเดิมนะครับ ที่เราที่เราทำการเบิกเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ให้มาดูที่ช่องค่ารอทำขบวนครับ กดเพิ่มไปได้เลยครับ เมื่อกดเพิ่มไปนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราจะมาใส่รายละเอียดกันที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ผมทำขบวนนะครับ ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ จากสถานีอุตรดิตถ์ครับ ถึงสถานีเด่นชัยครับ แล้วก็รอทำขบวนหนึ่งศูนย์แปดกลับนะครับ สถานีเด่นชัย ถึงอุตรดิตถ์นะครับ ก็คือทำขบวนวันเดียวกันนะครับ วันที่แปดธันวาครับ ห้า แล้วก็วันกลับนะครับ ก็คือวันเดียวกันนะครับ ผมทำขบวนหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อทำการกรอกรายละเอียดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกดบันทึกครับ ครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ รายละเอียดทางขบวนหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดนะครับ ระบบเขาก็จะคิดเงินมาให้เรานะครับ เป็นจำนวนเงินครึ่งแปลงครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ หลังจากนั้นก็กดเพิ่มครับ ต่อมานะครับ ผมทำขบวนสี่หนึ่งศูนย์นะครับ นะครับ ใส่รายละเอียดแบบนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับ กดบันทึกได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่สองนะครับ ให้เราทำการกรอกรายละเอียดแบบนี้ จนกว่าจะครบทั้งเดือนนะครับ ครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเบี้ยเลี้ยงค่ารอทำขบวนตลอดทั้งเดือนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ตลอดทั้งเดือนนะครับ ยอดรวมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ก็จะตรงกับฎีกาของเราเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นครับ ให้ทำการกดตกลงครับ ครับ เมื่อเรากดตกลงไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับ เลขคำขอก็จะเป็นเลขคำขอเดิมนะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ รายการเบิกนะครับ ก็จะมีนะครับ ทั้งแปลงเดินทางนะครับ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ค่ารอทำขบวนนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ยอดก็จะตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่ประเภทบัญชีครับ กดเพิ่มครับ เราจะมาเพิ่ม เบี้ยเลี้ยงเดินทางครับ อันนี้ก็คือรหัสพนักงานรถจักรนะครับ เบี้ยเลี้ยงเดินทางก็คือ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ จำนวนเงินนะครับ เบี้ยเลี้ยงเดินทางครับ ของผมก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนนะครับ กดบันทึกได้เลยครับ ยอดจำนวนนะครับ จะต้องตรงกับด้านบนนะครับ ในการเพิ่มประเภทบัญชีนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ก็คือค่ารอทำขบวนนะครับ รหัส สองศูนย์สาม ครับ จำนวนเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้ก็เราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินจะต้องตรงกับข้างบนนะครับ ที่เราได้ได้กรอกไปตลอดทั้งเดือนนะครับ เมื่อเราเพิ่มประเภทบัญชีเสร็จนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ แนบไฟล์นะครับ เอกสารประกอบคำขอนะครับ กดเพิ่มครับ ประเภทเอกสารเลือกเป็นเอกสารอ้างอิงครับ เลขที่นะครับ ก็จะเป็นเลขอดสามของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอดสามนะครับนี่นะครับ อดสามทับสามหกทับหกเจ็ดนะครับ จะต้องตรงกับฎีกาของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ วันที่ก็คือวันนี้ครับ วันที่แปดครับ จำนวนเงินนะครับ ก็คือเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ สองยอดนะครับ ทั้งเบี้ยเลี้ยง สามร้อยหกสิบ และ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ บวกรวมกันนะครับ ของผมเป็นจำนวนเงินตลอดทั้งเดือนนะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบสตางค์นะครับ เมื่อกดใส่จำนวนเงินเรียบร้อยเสร็จนะครับ ให้ทำการกดบันทึกครับ กดบันทึกเสร็จนะครับ มาดูที่ช่องนี้ครับ นี่ครับ แนบไฟล์ครับ กดไปที่แนบไฟล์ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มากดเพิ่มครับ กดเพิ่มเสร็จนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เลือก เลือกไฟล์ครับ นี่นะครับ แล้วก็แนบไฟล์ของเราเข้าไปนะครับ ประเภทไฟล์ก็เป็นเอกสารอ้างอิงครับหลังจากนั้นกดบันทึกครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ เราได้แนบไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปิดได้เลยครับ แล้วทำการกดกลับครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขคำขอแล้วนะครับ รายการเบิกนะครับ ก็จะมีเป็นเบี้ยเลี้ยง สามร้อยหกสิบ และ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประเภทบัญชีนะครับ ได้แนบแล้วนะครับ สองประเภทนะครับเอกสารอ้างอิงแนบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ช่องนี้บุคคลอื่นนะครับ ผู้รับเงินเป็นบุคคลอื่นอันนี้เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะเรารับเงินเองนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้ทำการกดพิมพ์ใบเบิกก่อนนะครับ ใบเบิกนี้นะครับ ก็เมื่อเรากดแล้วนะครับ เขาก็จะเซฟเก็บไว้ในตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำในคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนะครับ เขาจะเซฟไว้ในเครื่องนะครับ เราก็ทำการปริ้นไปส่งที่แขวงครับ เมื่อพิมพ์ใบเบิกเสร็จนะครับ ให้ทำการกดตรงช่องนี้ครับ นี่ครับ บันทึกและส่งครับ กดส่งไปได้เลยครับ เขาก็จะถามนะครับ ต้องการส่ง เลือกคำขอพิจารณาหรือไม่กดใช่ครับ ครับ เท่านี้ครับ เป็นการ ส่งนะครับ เบี้ยเลี้ยงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามากดดูที่หน้าแดชบอร์ดได้เลยครับ นี่นะครับ รายละเอียดนะครับ คำขออยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ วันที่ แปด เดือนหนึ่ง สองห้าหกเจ็ด นะครับ ค่าเบี้ยเลี้ยงเราทางขบวน แล้วก็ ค่าเดินทางนะครับ จำนวนเงินทั้งหมดนะครับ สองยอดรวมกันนะครับ สามพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาท รอทุกการตรวจสอบนะครับ ชาวรถจักรอุตรดิตถ์นะครับ เท่านี้ครับ เป็นการส่งเบี้ยเลี้ยงแปลงเดินทาง แล้วก็ค่าเราทางขบวน สองร้อยเจ็ดสิบ ในหนึ่งเลขคำขอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่วิ่งมาทั้งเดือนนะครับ จะต้องตรงกับฎีกาของเรานะครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ จะต้องตรงกันนี่นะครับ ตรงกันนะครับ ระบบคิดมาให้นะครับ แล้วก็รวมเป็นเงินนะครับ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ จะตรงกับฎีกาของเรานะครับ นี่นะครับ ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดตกลงครับ เมื่อกดตกลงเสร็จนะครับ ให้เราไปที่หน้าแดชบอร์ดครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ค่าเบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถนะครับ ก็คือหลักกิโลนะครับ ให้เรามากดแก้ไขครับ เพื่อทำการ เพิ่มบัญชีนะครับ เลื่อนลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการเบิกนะครับ ก็คือหลักกิโลนะครับ ทั้งหมด ของเดือนนี้นะครับ เลื่อนลงมาช่องนี้ครับ มาดูที่ประเภทบัญชีครับ ให้เราทำการเพิ่มประเภทบัญชีนะครับ ประเภทบัญชีนะครับ รหัสพนักงานรถจักรนะครับ เบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถก็คือรหัส สองศูนย์สอง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินครับ ที่ตรงกับฎีกาของเรานะครับ หนึ่งศูนย์ เมื่อเราใส่จำนวนเงินถูกต้องนะครับ ให้ทำการกดบันทึกครับ เรียบร้อยนะครับ ประเภทบัญชีนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัสพนักงานรถจักรนะครับ รหัสก็คือ สองศูนย์สอง นะครับ เบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถนะครับ จำนวนเงินนะครับ จะต้องตรงกับยอดด้านบนนะครับ หนึ่งพัน ก็คือแล้วแต่ของแต่ละคนนะครับ จะต้องตรงกันนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับ ทำการแนบไฟล์ครับ เอกสารประกอบคำขอนะครับ กดเพิ่มครับ ประเภทเอกสารเป็นเอกสารอ้างอิงครับ เลขที่นะครับ ก็คือเป็นเลข อดสามนะครับ ที่ตรงกับฎีกาของเรานะครับ ก็คือเลขตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วันที่ก็คือวันนี้ครับ วันที่แปดนะครับ จำนวนเงินนะครับ ก็คือจำนวนเงินของหลักกิโลนะครับ ที่เราได้ทำการบวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงกับใบฎีกาของเรานะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการกดบันทึกครับ กดบันทึกเสร็จนะครับ เขาจะเด้งมาให้แนบไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เรากดแนบไฟล์ครับ แล้วก็กดมาที่เพิ่มครับ แล้วก็มาดูช่องนี้นะครับ เลือกไฟล์นะครับ ให้เรากดเลือกไฟล์ครับ แล้วก็เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่เราทำการสแกนนะครับ ลงไปนะครับ ประเภทไฟล์นะครับ เลือกช่องนี้ก็เป็นเอกสารอ้างอิงครับ แล้วก็ทำการกดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอกสารของเรานะครับ ให้เรากดปิดได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แนบไฟล์แล้วก็กดกลับได้เลยครับ นี่นะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ ดูนะครับ รายการเบิกนะครับ หลักกิโลนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะเบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถนะครับ จำนวนเงินนะครับ สองนะครับ ก็คือประเภทบัญชีนะครับ รหัสพนักงานรู้จัก รหัสเบี้ยเลี้ยงนะครับ ก็คือ สองศูนย์สอง นะครับ จำนวนเงินตรงกันนะครับ สามนะครับ ก็คือเป็นเอกสารอ้างอิงนะครับ เลขออดสามนะครับ แล้วก็ยอดก็คือตรงกับ ทั้งสามยอดนี้จะต้องตรงกันนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยครับ ให้ทำการกดพิมพ์ใบเบิกก่อนนะครับ เพื่อไปส่งให้กับทางแขวงนะครับ เมื่อเรากดพิมพ์ใบเบิกนะครับ ไฟล์เขาจะบันทึกไว้ในตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดบันทึกและส่งครับ เขาจะถามนะครับ ต้องการส่งเรื่องคำขอพิจารณาหรือไม่ กดใช่ได้เลยครับ ครับ เท่านี้นะครับ ก็เป็นการส่งเบี้ยเลี้ยงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดไปที่แดชบอร์ดอีกทีหนึ่งครับ เพื่อไปดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับคำขอนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ วันที่แปดเดือนหนึ่งนะครับ ผมได้ส่งเบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลขคำขอก็ตามนี้เลยครับ สถานะรอธุรการตรวจสอบครับ สารจักรอุตรดิตถ์ครับ เท่านี้ครับก็เป็นการส่งหลักกิโลเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเบิกเบี้ยเลี้ยงผ่านระบบ เอช อาร์ ฉบับสมบูรณ์นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีฎีกานะครับ ที่ผ่านการตรวจสอบจากหมวดประกาศประจำวัน และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะได้เลขออดสามมาครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการสแกนนะครับ แปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อทำการแนบไฟล์ต่อไปครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เข้ามาที่ระบบ เอช อาร์ ไอ เอส นะครับ กดมาที่แดชบอร์ดครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าหลักของเรานะครับ หลังจากนั้นครับ กดไปที่จัดทำคำขอครับ เลือกคำขอนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมจะเบิกเบี้ยเลี้ยงเดินทางกับค่ารอทำขบวนในหนึ่งเลขคำขอเลยนะครับ เวลารับเงินเราจะรับเงินทีเดียวนะครับ ประเภทคำขอเลือกเป็นขอเบิกเบี้ยเลี้ยงครับ คำขอเลือกเป็นเบี้ยเลี้ยงการเดินทางก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดจัดคำขอได้เลยครับ เมื่อกดจัดคำขอเสร็จเราจะยังไม่ได้เลขที่คำขอนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มาดูที่ช่องนี้ครับ เบี้ยเลี้ยงทำการเดินทางครับ กดไปที่เพิ่มครับ เราจะมาใส่รายละเอียดกันนะครับ ภารกิจคำสั่งครับ ภารกิจคำสั่งใส่ว่าปฏิบัติตามประกาศประจำวันสรจอดครับ รายละเอียดนะครับ ผมทำขบวน หกสี่สอง นะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาครับ เวลานะครับ ผมก็จะเอา หกสี่สอง พิษโลกถึงนะครับ ที่อยู่ที่พักให้เราใส่แดดไปด้วยนะครับ เว้นว่างไม่ได้นะครับ ต้องใส่แดดครับ วันกลับนะครับ เดินทางตองหนึ่งนะครับ วันที่ ห้า ธันวาครับ อุตรดิตถ์ถึง สิบห้าจุดสองหนึ่ง ครับ เมื่อเราใส่รายละเอียดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยให้ทำการกดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะได้เลขที่คำขอนะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ ที่เราใส่รายละเอียด เมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ ก็คือทำขบวน หกสี่สอง เดินทางตองหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำการเพิ่มนะครับ จนกว่าจะครบ รายละเอียดก็ใส่เหมือนเดิมครับ ผมจะยกสองตัวอย่างนะ ผมจะใส่รายละเอียดไปก่อนนะครับ นี่นะครับ หกสี่หนึ่ง ผมทำวันที่หกครับ หก ธันวานะครับ เวลานะครับ ตั้งแต่ศิลาอาสน์ออกเลยนะครับ ที่อยู่ที่พักให้ใส่แดดไปครับ แล้วก็เดินทางกลับร้อยสองวันที่เจ็ดครับ เวลาจะติดถึง สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ น เมื่อใส่รายละเอียดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการกดบันทึกได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่สองนะครับ ให้ทำการเพิ่มรายละเอียดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบตลอดทั้งเดือนนะครับ ครับ เมื่อผมกรอกรายละเอียดครบถ้วนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเบี้ยเลี้ยงเดินทางตลอดทั้งเดือนของผมนะครับ ทั้งหมดนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็จะตรงกับในฎีกาของเรานะครับ นี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นครับ ให้ทำการกดตกลงครับ เมื่อตกลงเสร็จนะครับ เราก็ไปดูที่หน้าแดชบอร์ดครับ หน้าแดชบอร์ดนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกดไปที่แก้ไขครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเพิ่มนะครับ รายการเบิกนะครับ เมื่อกี้เราเบิกเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาเบิกค่าเราทำขบวนนะครับ ให้กดเพิ่มที่รายการเบิกครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่ประเภทการเบิกนะครับ กลุ่มนะครับ เลือกเป็นเบี้ยเลี้ยงนะครับ ประเภท สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเบิกเบี้ยเลี้ยงหลักกิโลนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีฎีกานะครับ ผ่านการตรวจสอบจากหมวดประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ลายเซ็นจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้เลขอดสามนะครับ ให้เราทำการสแกนนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เพื่อทำการแนบไฟล์ต่อไปครับ ต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บของระบบ เอช อาร์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกมาที่จัดทำคำขอครับ ประเภทคำขอนะครับ เลือกเป็นขอเบิกเบี้ยเลี้ยงครับ คำขอเลือกเป็นเบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นให้กดจัดทำคำขอได้เลยครับ เมื่อกดจัดทำคำขอเสร็จนะครับ เราจะยังไม่ได้เลขที่คำขอนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มาดูนี่ครับ ช่องนี้ครับ รายการเบิกเบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถนะครับ ให้เรากดไปที่เพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราจะมาใส่รายละเอียดหลักกิโลที่ช่องนี้นะครับ งานทำการเดินรถครับ เราก็เริ่มกันเลยครับ ผมจะยกตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนะครับ วันที่สี่นะครับ สี่ ธันวานะครับ ผมทำขบวน หกสี่สอง นะครับ จากสถานีศิลาอาสน์นะครับ ถึงสถานีพิษณุโลกนะครับ ระยะทางนะครับ ระบบเขาจะคิดให้ เก้าสิบเก้า กิโลนะครับ เราไม่เอานะครับ เราคิดตามจริงนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ คิดระยะทางตามจริงครับ แล้วก็ลบตรงนี้ออกนะครับ ให้ใส่เป็น หนึ่งร้อยสอง กิโลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ เราก็จะได้เลขคำขอแล้วนะครับ นี่นะครับ เลขคำขอนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาครับ ให้มาดูที่ช่องนี้เหมือนเดิมครับ รายการเบิกเบี้ยเลี้ยงทำการเดินรถนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็คือทำขบวน หกสี่สอง นะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยสอง กิโลนะครับ รวมกับนำดีเซลเปล่าไปต่อขบวนศิลาด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ช่องด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ ให้เรามาเพิ่มตรงนี้อีกนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะใส่รายละเอียดจนครบทั้งเดือนนะครับ ต่อมานะครับ ผมทำขบวนพหุหกสี่หนึ่งนะครับ วันที่หกนะครับ ขบวนพหุหกสี่หนึ่งจากสถานีนะครับศิลาอาสน์นะครับ ถึงสถานีนครลำปางนะครับ ระยะทางนะครับ ผมก็จะติ๊กให้คิดตามจริงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะครับ ไม่ใช่ขั้นต่ำนะครับ เราจะติ๊กตามจริงนะครับ แล้วกดบันทึกครับ ครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นระดับที่สองนะครับ ให้เราทำการเพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบทั้งเดือนนะครับ ครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดจนครบถ้วนนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหลักกิโลนะครับ ตลอดทั้งเดือนนะครับ ที่ผมทำขบวนนะครับ เราจะต้องกรอกให้ครบนะครับ เดือนต่อเดือนนะครับ ส่วนช่องด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำขบวนตั้งแต่สถานีไหนถึงที่ไหนนะครับ ก็จะแจ้งรายละเอียดด้านล่างนะครับ ให้เรามาดูที่ช่องนี้นะครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จนะครับ ยอดตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ